อ๋อผมมิกกี้เมาส์ทุกคนครับใครรู้จักดาบพิฆาตอสูรบ้างขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปด้วยละกันนะครับผมมิกกี้เมาส์เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยแกเป็นอสูรอ้า
เซนครับ Official
ไปเคียวยะจูโร่วันนี้นะเรามีภารกิจฉันชื่อแซมจูโร่
ไอจูโร่ โอเคแซมจูโร่
เออตามมาเคียวยะจูโร่วันนี้เรามีภารกิจให้ไปรับจ้างเอ่อที่หมู่บ้านแห่งนี้นะเขาบอกว่ามีอสูรอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านเขาด้วยแต่ไม่ใช่อสูรธรรมดารู้สึกอาจจะเป็นอสูรข้าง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 ข่าว
ข้าง
ข้างขึ้นข้างขึ้นเออนั่นแหละถูกแล้วข้างขึ้นแต่ช่างมาเถิดเอาเป็นว่าตามตามฉันมานะอย่าอย่าตุกตะกักเฮ้ยคุณลุงครับใช่คุณลุงก็ป่ะเนี่ย
ข้างข้างข้าง โอเค
ใช่แล้ว
โอ้โห
อุ้ย
คุณลุงเสียงเออเสียงแสบมากเออแล้วแล้วมีอะไรให้ผมช่วยเหรอครับเนี่ย
ลุงเสียงแสบจัง
อ่ะพอดีว่าหมู่บ้านของเราโดนอสูรเล่นงาน
ฮะ
อสูรเล่นงาน
อสูรอะไรวะ
เออไม่แล้วอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อ่ะเอานี่ไปแผนที่
ไหนครับแผนที่โอเคขอบคุณครับขอบขอบคุณมากครับอ๋ออยู่ข้างหน้านี่เลยครับเนี่ยข้างหน้านี่เลย
ใช่แล้วเพราะว่าพวกนั้นอ่าเอาเป็นว่าพวกแกช่วยฉันได้ไหม
เออได้ได้แน่นอนครับเพราะว่าพวกเราเนี่ย
อ่า ได้ได้ได้ครับ
พวกเราเป็นเสาเสาไฟฟ้าครับไม่ใช่เสาหลักครับผม
ใช่ใช่ใช่
อ่ะเล่นมุกอะไรปัญญาอ่อน
เออเอออะไรอะไรครับ
เออ อ๋อ
อ่ะไม่เป็นไรเอาเป็นว่าฝากด้วยนะ
เออได้ครับได้ครับโอเคไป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 เคลียร์ยาจูโร่ตามฉันมาโอ้
อ่า เลยแซมจิโร่
ข้าง ข้างหน้านี่เองเหรอเนี่ยที่เราต้องสู้กับอสูรนะเพื่อนเห็นไหมไปตามฉันมานำน้ำก่อนอย่างแรกเลยโอ้ยเพื่อนนี่ไงเรามาถึงแล้วแผนที่ใช้ทำไมเนี่ยแค่นี้เองโอเค
โอ้ เออ
โอ้ทุกคนครับทุกคนรู้หรือเปล่าว่าด่านแรกเนี่ยพวกเราต้องเจอกับตัวอะไรอสูรตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับไปโอเคพอไหม
โห ไปพร้อมละ
ฉันว่านะด่านแรกเป็นเขียวๆอ่ะเพื่อนเฮ้ยลองไปดูไหมไปเราเข้าประตูว้าไปดูหนึ่งสองสามไปชึบ
ลาเปล่า
ชิจูโร่นี่แกได้กลิ่นเหมือนฉันไหมเคียวยะจูโร่ฉันฉันฉันได้กลิ่นอสูร
เดินไม่ได้ เดี๋ยวสูเหรอ
เออได้กลิ่นเหมือนฉันไหมเฮ้ยนี่ไงโค้กอสูรชัดเจนเลย
อะไรกิน ไม่ไม่ไม่ใช่
อสูรสมัยนี้กินโค้กอ้าวไม่ใช่เหรอตกตกใจนึกว่า
นี่ โอ้ย
เฮ้ยแกกินโค้กอ่ะ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่หิวน้ำหน่อย
ไปเพื่อนตอนนี้ทั้งหมดมีสามทางนะเดี๋ยวนะฉันเห็นเฮ้ยเช่นขาอสูรเพื่อนเฮ้ยข้างหน้านี่เลยเฮ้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 ยฉันฉันเปิดทิ้งปานไปหนึ่งเอาไปก่อนปานวาลีกระบวนท่าที่หนึ่งดาบพาวาลีครับ
สูแล้วสูเลย แอบ
ไหวเพื่อนไหวไหมไปหนึ่งมึง
โอ้ย
ฉันช่วยอยู่ฉันช่วยอยู่ฉันกำลังช่วยอยู่สวยตายยัง สวยสวยโหมันมีทางหลายทางมากเลยว่ะเพื่อนเอาไปทางไหนทางซ้ายใช่ไหมโอเคเฮ้ยมีแล้ว
หายแล้ว นอน เอ้ย
ดาบพาวาลีเอาไปไป
แอบเกิด
ไปดิไปดิไปดิไปเด้อไปเด้อเฮ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วอุ้ยนี่โอ้ยโทษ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 ฉันว่านะกระบวนท่าฉันอะไม่สามารถใช้ได้ที่แคบได้ว่ะเพื่อนเฮ้ย
นะอะไรอะไร เต็มเลยเต็มเลย
โอ้ยโอ้ยเต็มเลยใช่ได้เต็มเลยโอ้ยโอ้ยกระบวนท่าที่ห้าเอ้ยความเมตตาเอาตุ๊ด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 ไหวเพื่อนไหวไหมฉันเองฉันเองฉันเองมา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 
เอา ไหวอยู่ไหวอยู่ กันมาจากกัน
ฉัน ปานฉันอะมันใช้ที่แคบโคตรค่อนข้างยากอะนะมันโดนกันเองอะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เออใช่ใช่ใช่ไม่ค่อยได้เหมือนกัน
โอเคสวยสวยสวยตายแล้วเป็นไงบ้างตกลงตกลงมันมีทางไหนในทางไหนทางจริงเนี่ยเฮ้ยนี่เจออีกแล้วเนี่ย
โอ้เต็ม โอ้ย มันผมเชื่อมข้าง
เฮ้ยเจอจังหวะดาดาพาวาดาพาวาลี ตายบอกว่า
เหมือนไม่ไม่ให้ไปเลยมันห้ามอ่ะ
จริงเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างนี่ช่วยอยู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 ่
โอ้ย โอ้
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวโดนกันเองโดนกันเองโดนกันเองอย่า
นี่นะ
ตายแล้ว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 
โอ้ย
โอ้ยโทษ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 โดนกันเองอย่างเงี้ย
กูจะตายจะตายจะตาย
ไหนไหนไหน มีไหม
ข้างหน้าข้างหน้า
ที่แคบอ่ะฉันได้แค่ฉันใช้กระบวนท่าได้กระบวนเดียวอ่ะดูดิที่แคบอ่ะมันกระบวนท่าส่วนใหญ่มันเป็นแบบกระจายอ่ะนะโอเคตายแล้วตายแล้ว
งั้นเราตีงั้นเราแล้วตีเลย
ใช่ฉันตีมันเนี่ยตีมันนี่ตีนี่นี่
ตีมันตีมันเอ้ย
ฉันได้แค่กระบวนท่าหนึ่งเองอ่ะนะในที่แคบอ่ะเฮ้ยช่วยเพื่อนจะดันต่อไปเนี่ย
อันนี้
ไปไปหนึ่งสองสามไปชึบเฮ้ยเพื่อนฉันได้กลิ่นอสูรร้ายแรงอ่า
เป็นเลือดอ่าอ่า
เหม็นมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างบนได้ไงเฮ้ยเดี๋ยวบอกนะว่าน้ำมันน้ำมัน
ดาเกียร์
อสูรข้าคืนที่หกดากิเฮ้ยเออใช่
นี่ใช่เหรอ ของจริงเหรอ
ไปไปปามาลีกระบวนท่าที่ห้าอย่าได้ความเมตตาฉันจะขึ้นไปเอาเอาไม่ต้องขึ้นแล้ว
เออเออเออ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อแซ่บๆเฮ้ยแต่ทำไมมันดูกระจอกจังวะเฮ้ยดูกระจอกจังวะข้าขึ้นที่ห้าข้าขึ้นที่หกจริงไหมเนี่ยฮะข้าขึ้นที่หกจริงไหมเนี่ยปั๊บปั๊บฮะกระบวนปาวาลีกระบวนท่าที่หกกระแสน้ำวนปุ๊บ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 เอาแล้วมันขึ้นไป
เออลอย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  แค่ ถึงนะ เออ พอไหมเนี่ย เออ เอา ลอยขึ้นไปกันลอย
กระแสน้ำวนปั๊บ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 
ก็เหมือนเรารู้เรียกเขาเลยว่ะ
ปาวาลีกระบวนท่าที่แปดสายน้ำตกอ่า
ร่างเกิน
นี่แหละฉันชอบที่ฉันชอบที่กว้างๆเนี่ยมาเด้อมาเด้อเอ้า
เอา ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอเดี๋ยวนะตายแล้วก็จริงทำไมมันไม่เห็นตอบปุ่มมาเลยอ่ะเราต้องไปด่านต่อไปไม่ใช่เหรอเพื่อนเฮ้ย
เฮ้ย
มันหมดแล้ววะเฮ้ยเดี๋ยว
อะไรเฮ้ย
นี่มันใครเนี่ยเฮ้ยแกเป็นใครเนี่ย
ใครอะ เราเหรอ
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ยตีมุมตีมุมโอเคโอเค
เรา เฮ้ย เอ้ย
เฮ้ยปาวาลีกระบวนท่าที่ห้าอย่าชนะไปความเมตตาบับบับลอยไปลอยไป
นี่
เฮ้ยสวยเพื่อนต่อไป
อัดเพลิงอัดเพลิง
ปาวาลีกระบวนท่าที่สิบสายน้ำไหลจุดจบว้า อย่าอย่ามาเด้อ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 เฮ้ยเฮ้ยแกใช้ปานเพลิงนี่หว่าเพื่อนสวยสวยสวย
อันบั แน่นอน
กระแสน้ำวน เฮ้ยเฮ้ยไปเป้าไปเป้า
ไปอยู่ไปอยู่
ปาวาลีกระบวนท่าที่หนึ่งดับพาวาลีบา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 โดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิไปแล้วไปไหนแล้วเฮ้ยตายแล้วเพื่อน
ตายแล้วเหรอไอ้ปุ่ม
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยนี่ไงปุ่มเออสวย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 เอามานี่มานี่ไปเราไปด่านต่อไปเถอะเพื่อนไปหนึ่งสองสามไปชึบเฮ้ยด่านแรกเราสำเร็จแล้วเพื่อนแต่ว่าเราไม่เจอผู้รอดชีวิตเลยนี่หว่าใช่ไหมเฮ้ยแต่เอ้ยแต่ว่าเราเราช่วยหมู่บ้านเนี่ยเนาะเออแต่ว่าไม่ไม่เห็นคนแบบคนจับมาเลยอ่ะหรือว่ามันกินกันหมดแล้วเออไปเพื่อนด่านต่อไปทุกคนรู้หรือเปล่าว่าครับด้านด่านที่สองเนี่ยนะที่เราจะไปสู้เนี่ยคือตัวอะไรในอสูรทุกคนถ้ารู้อย่าลืมคอมเมนต์และแท็กเวลาด้วยกันนะครับไปเคียวจูโร่เคียวยะจูโร่ตามฉันมา
เฮ้ย สีม่วง
หนึ่ง สองสามไปเออชุบเฮ้ยเพื่อนด่านต่อไปด่านอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะเฮ้ยศพคนด้วยนี่เจอศพคนแรกน่าจะเป็นศพในคนในหมู่บ้านแน่เลยนะโอเคด่านต่อไปนะมันมีสีเราเลือกสีแดงอ่า
อะไรอะ เย็นๆเดี๋ยวโหไปดูเลยเลย
สีแดงคือผิดเพื่อน
เนี่ยผิดเหรอ
อ่าน้ำเงินก็ผิด
น้ำเงิน ไม่ใช่ไม่เขียว
เขียวก็ผิดเหลืองก็ผิดส้มเพื่อนส้มส้มเลยด่านแรกคือส้มโอ้โห
เอ้ยโอ้โหง่ายเกินส้มเกิน
ต่อไปส้มจำไว้นะส้มนะเออส้มส้มเขียวเฮ้ยถูก
เอ้ยเอาถูกเฉย
ส้มเขียวเหลืองแสดแดงไม่รู้เดาเอา
เออใช่ถูกใช่
ส้มเขียวเหลืองอ้าวไม่ใช่เว้ย
คือเอ้ย
ไม่ใช่ส้ม
แดง ไอ้แดงใช่
ส้มใช่เหรอส้มเขียวแดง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 แล้วก็แล้วก็เหลืองเฮ้ยถูก
แล้วก็ดีวะ เฮ้ย
เฮ้ยโคตรเดา
ใช่ เอ้ยโคตรดี
เฮ้ย เราเก่งจังวะโอเคเดี๋ยวต่อไปเพื่อนไปหนึ่ง สองสามไปเฮ้ยด่านต่อไปเฮ้ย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 ใครเนี่ยปาวลีพาดาพาวาลีโอ้ยลงหมดแล้วลงหมดแล้วลงหมดแล้วเฮ้ยมาโคตรไวมาโคตรไวเฮ้ยเพื่อนมาไวมากมาดิมาเด้อมาเด้อมาดิเฮ้ยอาคาซาฉันจะฆ่าแกอาคาซาแกฆ่าเพื่อนฉันชื่อเคียวจูโร่อืมเฮ้ยเฮ้ย
พาลุนพี่จะไป
ใช่พี่ฉันมันคือพี่ฉันไม่ใช่เพื่อนฉันโอ้ยโอ้ยดับ
เพื่อ
มาวาลีกระบวนท่าที่สิบเอ็ดอะไรนะเออผิวน้ำสงบนิ่งอ๋อ มาเด้อมาเด้อ
เราสงบเนี่ยทำไมนายนิ่งอยู่อ่ะ
เด้อนี่นี่ เฮ้ยเฮ้ยมันไม่มันไม่สงบไงตัวนี้มันมันเกินอ่ะมันมันอสูรโหดเกินอ่ะ
เอาเนี่ย
อ๋อ
โอ้
สายน้ำตกกระบวนท่าที่แปด
โอ้โห
ย่อเฮ้อเฮ้อเฮ้อกระสายน้ำตกรัวเฮ้ยดาบเฮ้ยดาบแกกับดาบฉันนี่มันเข้าได้ไหมเนี่ยเฮ้ยเป็นไฟเป็นไฟแล้วน้ำเออ
เอา น้ำของไทย
เออเออนั่นดิ
เนี่ย
เฮ้ยโอ้ดีนี่เอ้ยทำให้มันลอยกันดีกว่าอย่าน้ำไอ้ความอ๋อตายแล้วเหรอโอ้ยโถ่แกทำให้มันลอยเลยเฮ้ยที่นี่พื้นมันพังหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย
หมดเลย
กำลังจะทำให้มันลอยเลยในปุ่มเนี่ยไหนว่าปุ่มปุ่มเอ้ยเพื่อนนี่ข้างบนนี่ไงบนต้นไม้เนี่ยโหโคตรเนียน
เนี่ยอ๋อ
เนียนจัดฉันได้แล้วไปด่านต่อไปดีกว่าไปพอไหมโอ้ย
อ๋อเนี่ย พร้อมละ
หนึ่งสองสามไปไปเฮ้ยด่านที่สองก็เราก็พบศพหนึ่งศพแล้วนะโอเคเราต้องเคลียร์หมดเพื่อหมู่บ้านเราได้ปลอดภัยต่อไป
แค่ศพเนี่ย
ทุกคนรู้แล้วว่าครับว่าด่านที่สามเนี่ยคืออะไรนะฮะทรงผมสีออกบอลๆหน่อยปะนี่ทรงผมบอลๆเสื้อแดงดำโอเคใช่ไหมเถอะไปอสูรข้างขึ้นแน่นอนหนึ่งสองสามไปไปเพื่อนด่านต่อไปโหด่านนี้
บอล
แดงแดงดำดำเต็มเลยโอเค โดดไปเลย ฮึบ ฮึบ
ค่อยๆค่อยๆ
ชึบชึบโอเคผ่านเพื่อนเกาะเกาะบันไดมาสวย
เออ
ฮึบเกาะบันไดมาก็ฮึบเกาะบันไดมาแล้วก็ฮึบเกาะบันไดมาสวยเว้ยฮึบสวยงาม
เออ พยายามคิด
โอ้ตรงนี้ค่อนข้างยากนะเนี่ยเฮ้ยไปเพื่อนฉันดูก่อนนะฉันว่าฉันหนักชุดแน่เลยฉันลองถอดชุดดิน่าอาจจะหนักชุดอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ไม่เห็นหายเว้ยไอ้บัฟบัฟอ่ะนะเอ้ยหายแล้วฮึบผ่านหนึ่ง
อาจารย์ เอ้ย
แล้วก็ฮึบผ่านสองโอเคผ่านแล้วเพื่อนตามมาเด้อเพื่อนข้างหน้ามีบล็อกสลามเราต้องต่อบล็อกดูบล็อกสลามเพื่อโดดไปข้างหน้าใช่ไหมฮึบไปเลยดึงฮึบผ่านแล้วเพื่อนมาฮึบมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เออ ใช่ครับ
โดดมาเลยโดดมาเลยเอาแบบหล่อๆเท่ๆเลยสวยเออเอาเพื่อนเดี๋ยวนายตามมานะฉันไปก่อนเด้อ
หือ โอเคเพื่อน
ชึบโอเคผ่านเว้ย ชึบผ่าน ชึบผ่าน ชึบโอ้ย โอเคเอามาเอามาเอามาชึบผ่าน ชึบเอามาแล้วมาแล้วเหรอฮึบผ่านอุ้ยโอเคตรงนี้ไม่มีบล็อกนี่หว่าฉันลืมอีกแล้วเกือบไปแล้วมาเพื่อนมาเร็วมาเร็วเพื่อนมาเร็วตัวมาเออสวย
เนี่ยไปก่อนเลย
สวยเว้ยอันนี้ไม่ต้องกระโดดไม่ต้องกระโดดเดี๋ยวกระโดดวะโอเคโอ้ยสวยสวยสวยเกือบไปแล้วดีฉันเบรกทันหนึ่งสองสามไป เฮ้ยเพื่อนอย่าลืมใส่เสื้อเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยไอ้ศูนย์นี่มัน
อะไรอ่ะ
โดโดมะ โดมานี่แกเหรอเนี่ยมาปานดาปานวาลีกระบวนท่าที่หนึ่งดาพาวาลีมา มาเลยมาเลย
โอ้ย
เดี๋ยวมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเฮ้ยมันลอยอยู่บนฟ้าเฮ้ยโอเคกระบวนท่าที่ห้าโอ้ยโอ้ยได้เป็นความเมตตามาดิลอยไปลอยไป
ลอย
เฮ้ยลอยไปเลยสวยสวยสวยจังหวะลอยนี่แหละเราตั้งหลักได้เลยเพื่อนไปหนึ่งเฮ้ยกระบวนท่าที่หกกระแสน้ำวนเฮ้ยฉันดับไอ้ปานปานนี่ฉันฉันใช้ในน้ำได้ชิวๆเลยอืมอืมมาดิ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 ลุมลุมลุมนี่มาดิมาดิ
โอ้ย แรงมาตีแรงมากตีแรง โอ้ย หนีแล้วฉันหนีแล้ว
กระบวนท่าที่สิบสายน้ำไว้จนจบ มาเลยมังกรเฮ้ยไปหนึ่ง
ฉันขึ้นไปขึ้นไม่ได้
มังกรไปดินี่อ่ะโดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิ
เดี๋ยวที่
มังกรมาเลยตุ้มตุ้มโดนไปโดนไปกระบวนท่าที่สิบเอ็ดสายน้ำผิวน้ำสงบนิ่งอย่า นี่นี่โดนแน่โดนแน่โดนโดนโดนมาลอยไปเลยอย่าลอยไปลอยไปไอ้นุ่มเออสวยลอยลอยไปแล้ว
แต่จะ ตายไม่ได้
ดาบพาวาลี่
ลุมลุมลุม
รู้ว่ารู้ว่ารู้ว่าอย่ามันได้ขยับ
เอา
อย่าไม่อย่าไม่ได้ขยับนี่โดมาเหรอโดมาข้างขึ้นที่สองเหรอมาดิมาดิ
เอานี่ เกี่ยว เกี่ยวเกี่ยว
โดมาโดมา
ของ
โดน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 เฮ้ยออกมาเคียวจูโร่
เอา
เคียวเคียวยาจูโร่ออกมาออกมา
โอเคเอาละเอาละ
โดนอยู่โดนอยู่เฮ้ยมันถึกจังวะเฮ้ยใส่น้ำตก
นั่นดิ ลอย
ดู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 ตายแล้ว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 
ลอย ลอย
สวยสวยตายแล้วมีปุ่มปะเฮ้ยปุ่มปุ่มปุ่มออกมามาตายต่อไปตายต่อไปต่อไปโอ้ยไอ้นี่มันก็โหดเหมือนกันเนี่ยมันถึกมากเลยเพื่อนไปพอไหม
ในครั้งที่สองคงแข่งอะไรแล้ว
ใช่แล้วหนึ่งสองสามไปชึบโอเคเพื่อนไปเราต่อไปดีกว่าไปตามมา
แล้วนึงแล้วนึง
ว่าไง
ฉันขอไปรายงานที่หมู่บ้านก่อนเพราะว่าฉันคิดว่าเดี๋ยวอสูรน่ะจะต้องไปบุกหมู่บ้านแน่ฉันขอไปบอกให้พวกเขาอพยพก่อน
เออ เออก็จริงก็จริงนั้นนั่นเออนั่นแกบอกให้หมู่บ้านอะอพยพไปก่อนเลยไปอยู่ที่อื่นก่อนนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันมา
โอเคโอเคโอเคเจอกันโอเคทุกคนครับด่านต่อไปด่านสุดท้ายทุกคนคิดว่ามันคือตัวอะไรเป็นเนื้อเนื้อแล้วก็มีเหมือนเป็นเลือดเลือดแล้วก็ผมสีขาวด้วยเหมือนมูซันเลยเออช่างมันเถอะไปเดี๋ยวลืมแท็กเวลาคอมเมนต์แล้วกันนะครับโอเคผมจะรู้เดี๋ยวคนเดียวด่านนี้หนึ่งสองสามไปเฮ้ยกลิ่นอสูรร้ายแรงมากตัวนี้ เฮ้ยแกมูซันนี่
โอเค
มูซันเฮ้ย เฮ้ยแกนี่เสียงเปลี่ยนไปมากเลยนะมูซันฉันเคยเจอเคยเจอเคยเจอแกแล้วรอบนึงแต่แกนี่หน้าตาเปลี่ยนไปเยอะเลยสงสัยแกไปล่าเป็นอสูรเต็มที่ใช่ไหมแกน่ะ
แล้วนี่คือทางสุดยอดของฉัน
บาวาลีกระบวนท่าที่หนึ่งดาพาวาลีอ๋อมาดิมาดิมาเลย กระบวนท่าที่ห้าแต่นายความเมตตาฮึบย่า มึงแกจับฉันไม่ได้หรอกฉันวิ่งเร็วเกินไปสินะฉันเก่งขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลย กระบวนท่าที่สิบเอ็ดเฮ้ยผิวน้ำสงบนิ่งโดนไปสิโดนไปดิมาเลยมาเลยมาเลยนี่โดนงงดิจับฉันไม่ได้หรอกฉันน่ะเก่งมากฉันน่ะไหวเคลื่อนไหวเหมือนเหมือนสายน้ำมาดิมาดิมาดิมูซันมาเลยมาเลยกระบวนท่าที่สิบสายน้ำไล่จนจบย่ามาดิมาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสายน้ำตกกระบวนท่าที่แปด มาดิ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 มาเลยมาเลยมูซันแกวิ่งเร็วชะมัดเลยแฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเราแดบเพิ่มเลือดก่อนเฮ้ยเฮ้ยใช้ทานนี้เพิ่มเลือดก่อนกระบวนท่าที่หนึ่งดาพาวาลีอ๋อ มาดิมาดิโอ้ยมาเลยมาเลยมาเด้อมาเด้อมาดิเออเออเออโอ้ยนี่โดนโดนไปดิมูนี่โดนไปดิมูซันทำไมแกจะเป็นมูซันจริงด้วย มาเลยมาเลย เป็นไปไม่ได้หรอกที่ข้างขึ้นจะมาอยู่ที่เดียวกันหลายๆตัวกระแสน้ำวนอ๋อ โดนไปเลยโดนไปเลยนี่นี่มูซันเอ้ยสายน้ำตก เออเออเออมาเด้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 อเออเอออืมอืมมาเด้อมาเด้อแสบๆโอ้ยจะตายตายดาบพาวาลีอ๋อ อ๋อโดนเด้อโดนไปเด้อโดนไปเด้อ มาดิมาดิมาดิเออเออเอออ๋อ มูซันแกตายแน่สุดยอดคอมโบผิวน้ำสงบนิ่ง สายน้ำจบสายน้ำตกอ่าคอมโบพร้อมกันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีก่อนแล้วก็ดาบพาวาลี่อ่า เฮ้ย ตายสักทีเว้ยมูซันโอ้ยคิวยันจูโร่จะฆ่ามูซันได้แล้วโอ้ยกลับไปรายงานเพื่อนก่อนดีกว่าโอ้ยไม่ได้ไม่ได้โอ้ยลบหมดแล้วลบหมดแล้วมูซันนี่มันแข็งแกร่งชะมัดเลยฮะโคตรถึกเลยคนบ้าอะไรไปไม่ใช่คนมันคือศูนย์หนึ่งสองสามไปกลับบ้านเว้ย
ภาระทุกอย่างทำให้เรากลายไม่กลายเป็นตัวเอง ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินหรือความรัก แม้กระทั่งคริปโต เธอรักทุกสิ่ง และเธอก็รักผู้ฉัน